กอดตัวเองเอาไว้ในวันที่ฉันไม่มีใครไม่อยากจะมีลมหายใจไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่อใครบอกตัวเองเอาไว้ต้องใช้ชีวิตต่อไปอดทนอีกนิดนะหัวใจเดี๋ยวเรื่องร้ายๆจะผ่าน กว่าจะมายืนตรงนี้ต้องสูญเสียอะไรมาทั้งสูญสิ้นคนรักโดนเหยียบย่ำความศรัทธาจะปวดเจียนตายกับคำว่ารักที่พรรณนาแต่ว่าสุดท้ายจางหายแหลกสลายจนชินชา
ฮันแน่กูรู้นะว่าพวกมึงชอบคลิปโง่ๆแบบเนี้ยคลิปบางคลิปกูตัดเป็นชั่วโมงคนดูสามร้อยกว่าคนไม่มีคนไลค์สักคนและกูจะรอดูนะคลิปโง่ๆแบบเนี้ยมันจะมีคนไลค์หรือเปล่าเออ กูเหลือใจเด้